ได้
ถังลาวาเฮ้ยมึงโกงว่ะ <laughs> อย่างนี้โกงเนี่ย
ลองลองลองเปิดเตาเตาเผาลองเปิดเตาเผา
โดแอโร่
โจแอโร่แล้วลุงก็หยิบหยิบธนูออกมา
<laughs> ชาวบ้านเป็นซอมบี้ก่อนเนี่ย
แล้วแล้วแล้วโอ้โหหลามหลาม
โอ้ โอ้ มันกูละทีเนี้ยสว่างสวัยแล้ว
มาแล้ว
creeper
โอ้ย
เด้เออเอ้ามึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้แบบ
<laughs> ยังไงต่อ
เราก็จุดไฟแช็กเอาไฟแช็กจุด
เฮ้ย สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เราอยู่กับจานเด้ครับผมตอนนี้จานเด้จะจะสอนทำอะไรฮะเตาเผาทำไว้เผาพวกเหล็กอ่ะยังไงต่อ
ใช่เพราะว่ามันจะเผาเผาเร็วกว่าเตาเผาทั่วไปมันจะมีความเร็วที่สูงกว่า
ไหนยังไงอ่ะไหนพาดูดิไม่เข้าใจ
สมมุติว่านี่เราเอาอันนี้ไปใช่ไหม
อันนี้
แล้วผมจะสอนอีกอย่างหนึงคือถังลาวาสามารถทำเป็นเชื้อเพลิงได้ก็คือเอามาทำเชื้อเพลิงเผาได้
ถังลาวาเฮ้ยมึงโกงว่ะ <laughs> อย่างนี้โกงเนี่ย
ลองลองลองเปิดเตาเตาเผาลองเปิดเตาเผาดู
อ่ะ
นี่เอาอันนี้เข้าไปใช่ไหม
เอา
ลาวามันจะหายไปมันจะเหลือแต่ถังเนี่ยดูดูความไวในการเผา
คือลาวาไม่มีวันหมดเหรออ๋อมันหมดก็จริงแต่หมดช้ากว่าโอ้ยอย่างนี้ก็คือเราเอา
ใช่ มันก็จะปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยเผาปื๊ดเลย
ถัง เราไอ้ถังใส่ลาวานี่เป็นถ่านได้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้อย่างแจมนี่ผมไปตักลาวาก็ได้ดิ
เราวิ่งไปเอาในนรกได้
โอเคอันนี้คืออันนี้อันนี้คือสูตรถ่านนะครับผมก็คือเราไม่ต้องใช้ถ่านกันได้เราใช้เป็นถังใส่ลาวาเพื่อเป็นถ่านนะฮะตามนี้
อุปกรณ์ที่เราจะใช้
Okay.
ครับผมอาจารย์ได้สอนมา
เนี่ยเอาธนูมาอันนึงมา ธนูที่แบบเต็มเต็มหน่อย
เต็มเต็มหน่อยก่อนนะมีเหรอวะ
ผมก็จะคราฟใหม่ไปเลยเออ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เสร็จปุ๊บลงเอานี้ไป นี่
วางวางอยู่หน้าเนี่ย ปึ๊บอ่าแล้วก็ ปั๊บ
แล้วก็มานี่มาตรงแท่นนี้
แทนตีเหล็ก นี่คือการ enchant ปึ๊บ
กดใช้
ธนูเต็ม
เอาธนูไว้อันช่องแรก แล้วก็เอา enchant ไว้ช่องสองลุงลุงอยากจะตั้งชื่ออะไรธนูไหม มันตั้งชื่อข้างบนได้พิมพ์ชื่อเปลี่ยนชื่อ
โจแอโร่
โจแอโร่แล้วลุงก็หยิบหยิบธนูออกมาเออนั่นแหละ
เนี่ยนะหยิบเหรอ
ใช่
ไอ้
พี่หลงสอนลุงครับธนู เอ้ยทำ enchant ธนู
เป็นไง เพียจบจบหลักสูตรยัง
และ และลูกธนูอ่ะ
คราวนี้ก็ เหลือลูกหนึ่งพี่เอาไว้ให้เหลือลูกหนึ่งอืมคราวนี้ก็ เราก็สามารถแบบใช้แบบธนูแบบไม่จำกัดแล้วนะ
คลิกขวามันแบบมันแบ่งครึ่งนี่ว่ะเออ
แค่นั้นเลยพี่ลูกเดียวพอ
อืม
ไป
ตอนนั้นก็ยิงยิงไม่จำกัดแล้วจนกว่าธนูจะพังครับพี่
Okay.
เป่ง เป่งมามามึงรู้จักไหมโจแอโร่ แล้วเป็นเท่าไหร่วะถ้าเป็นนี่บอกเลยนะ
เนี่ยเนี่ยถ้ามืดๆอย่างเงี้ยเราก็ปักไฟเนี่ยให้สว่าง
อ๋อ
มอนมันเกิดเต็ม
ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ระวังมันพังนะ ดูหลอดให้ดี
เออเหลือเยอะ
พังก็เอาไปตีซ่อมเพราะลุงได้เลเวลเยอะอยู่แล้ว
อ่ามาเลยบวกโกเซนโกเซน โกเซน โกเซน drop ไหม ไม่ drop
โอ้โห
เฮ้ยอะไรวะเด้มันตัวเล็กแปลกๆอ่ะ
อ๋อซอมบี้ชาวบ้าน
ชาวบ้านเป็นซอมบี้ก่อนเนี่ย
ตีมอน ตีมอน
ไม่ตายอีกวะไอ้ creeper เนี่ย ไอ้เฮ้ยกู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 ของทอง
อืมชุดหนังหลุด
เจ็บ
ชุดหนังหล่นเกาะทองหล่นเลย
อืม spider eye เกาะมันเกือบแตกแล้วแต่เขาบอกเกาะเงินดีกว่าใช่ไหม
เอาเงินดีกว่า
เออถึงว่าโดนระเบิดแทบไม่ลดเลยอ่ะ
เนี่ยแหละเนี่ยเริ่มสว่างแล้วมันก็จะไม่เกิดแถวบ้านเรายกเว้นมันจะเกิดในป่าแล้วมันเดินออกมา
โคตรเยอะเลยไอ้ป่าช่างแม่งเหอะไปตัดทิ้งหมดอะต้นไม้อะแถวเนี้ยได้มีมืดไหมแถวเนี้ยอย่างงี้อย่างงี้เรียกว่ามืดไหม
มืดนิดนึง
มันก็ไม่เกิดใช่ไหมมืดนิดนึงอย่างเงี้ย
แต่ไม่เกิดมาก
ไม่เกิดมากหมายความว่าไง ไม่เกิดมากหมายความว่าไม่เกิดใช่ไหม
อืม ไม่เกิด ไม่เกิดอะไร
ไอ้หมูไม่มีเลยเด้โหบ้านเรา
มันไม่ได้ล่อมาอีกเหรอ
อืม เก็บของก่อน โหธนูแม่งรถโคตรรถโคตรยากอ่ะ
แต่ยังไม่ได้ enchant unbreaking ให้เลยทำยากอะเดี๋ยวไม่ได้ แต่ตอนนี้ผมหา enchant ในนั้นได้อยู่ไฟอันนั้นเรียกว่าไงนะไอ้ กันไฟ ทำให้เราโดนติดไฟแล้วมันไม่ค่อยเจ็บมาก
อืม โชะโชะ ใคร
ต้องปักในหมู่บ้านละ มืดตึบเลยหมู่บ้านเนี่ย โกเลมก็ทำหน้าที่โกเลมแทบจะมาปกป้องบ้านเราแล้วเนี่ยมันไม่เดินในหมู่บ้านแล้วเนี่ย
เออ มันได้ไปหมู่บ้านเลยอ่ะ
มันเดินรอบบ้านเรา แต่บางต้นลุงตัดไม่ต้นไม้ยังไม่หมดอ่ะมันซอมบี้ก็จะมายืนใต้ต้นไม้
ก็กล่าวว่าให้มันยืนต้นตายอ่ะมันยังมีตออยู่เหรอ
มันยังมีอีกนะไอ้ต้นที่ลอยๆอยู่เนี่ย
ตอยังมีเหรอวะอ๋อมีตอนี่หว่ามันไม่เห็นเว้ย
ถ้าถ้าลุงตัดไม่ถึงลุงอยากจะทำไฟแช็กขุดจุดก็ได้นะ
ทำไม่เป็นไฟแช็กอะทำไงอะ
ต้องไปไปตรงไอ้นั้นไปในกล่องในบ้าน
กล่องคราฟเหรอ
ใช่ ไม่ไม่ไม่หมายถึงกล่องกล่อง
กล่องไหน
แล้วไปตรงกล่องบล็อกอะ
กล่องบล็อก
กล่องบล็อก
มันมีไอ้อันนั้นอยู่ว่าไอ้อยู่ไหนวะ ข้างบนมุมซ้าย
เนี่ยเหรอ
มุมซ้ายกล่อง gravel ใช่ แล้วลุงลองเอ่อเอามาวางวางตรงพื้นนะแล้วก็ขุดขุดขุดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop flint
อันไหนคือนี่เหรอไฟแช็กเหรอ
เนี่ย flint and steel เนี่ยใช่
อันนี้คือไฟแช็กเหรอเนี่ย
ใช่
อยากเผาป่าแบบ
หมู่บ้านเราสว่าง
อยากเห็นแสงสว่าง
นี่นี่แสงสว่างใช่ไหมมากันตรงนี้เลย
ผมอยากเห็นแสงสว่าง
ไม้ด้วย
ว้า แล้วจะลามมันดูดิ เวลามเวลามลามลาม
ลามลามลาม แล้วแล้วแล้วโอ้โหลามแล้วลาม
โอ้ โอ้ มันกูละทีเนี้ยสว่างสวัยแล้ว จุดเล่นแม่งทั่วแบบเลยเนี่ย
เปิดไฟป่าแล้ว
จุดไฟแม่งเล่นแล้วเฮ้ยอุ้ยลูกเล่มตีโอ้อย่างแรง
มาแล้ว
creeper
โอ้ย
ไอ้เด้เออเอ้ามึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้แบบ
ไอ้เด้กู
มันทำไมมันระเบิดแรงจังอะ
ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้โอ้โห
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บของปืน
นี่คือวิธีการทำระเบิดนะฮะ ใช้ทรายแล้วก็ดินที่ drop จาก gunpowder โอเคคือ
การโฟเดอร์ดินปืน
ของที่ drop จากอะไรวะ creeper ที่ทำคือไปที่ช่อง
คิปเปอร์คิปเปอร์
ที เอ็นที
ที เอ็นที วะ ปึ๊บ แล้วก็
เราไประเบิดไกลๆหน่อยมามามานี่มานี่
เต่าขึ้นไปบนนู้นเลยเหรอ
ลุงลองวางเลย
วางไหนวางเต่าเหรอ
วางวางตรงเตาแล้ววางตรงเตา
แล้วไงต่อ
แล้วก็จุดไฟแช็กเอาไฟแช็กจุด
เฮ้
ถอย ดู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 
ย ต่ำอุ้ย
บุ้ม โอ้ย
คนบาป
สาหร่าย drop
เราคนบาป โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย